ตามนี้นะครับ กลุ่มนาคาสตูดิโอนะครับ จะทำเรื่องเด็กเด็กกายดีนะฮะแต่ก่อนผมทำเรื่องเด็กดอยกายดี ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเด็กกายดีลดให้มันสั้นลงนะฮะ อ่ากลุ่มเป้าหมายก็เป็นนักเรียนประถมเหมือนเดิมนะครับ ระดับ ประถมปลายป สี่ถึงป หกครับเป้าหมายก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ การเคลื่อนไหวทางกายที่อ่า ให้มันเป็นยุคใหม่มากขึ้นนะฮะให้ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นเพราะว่าเพลง สังเกตเพลงก่อนๆที่เขาเด็กเขาเต้นกันก็ เด็ก เริ่มเบื่อ ในเสียงสะท้อนมานะครับ ก็เลย ทำเป็นแรปทำเป็นอะไรตามที่ผมสำรวจมานะครับ เด็กต้องการแรปต้องการอะไรมากขึ้น พื้นที่นะครับ ก็โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ข้าวต้มหลวงเหมือนเดิมนะครับ และโรงโรงเรียนอื่นๆนี่ก็คือ เป็นโรงเรียนที่เรา ในตำบลที่เราต้องไปส่งเสริม ให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ แต่เราจะเอาโรงเรียนนี้เป็นหลักให้ก่อน รูปแบบก็นำเสนอเป็นบทเพลงพร้อมการแสดงของเด็กนะครับ ช่องที่จะ สื่อสารก็เป็นน่าจะเป็นทีวีพะเยา YouTube แล้วก็ ของของผมเองนะครับกิตินาคาสตูดิโอนะครับ ครับ ขั้นตอน การผลิตนะครับ ก็จะลงพื้นที่นะครับ ไปที่โรงเรียนแล้วก็ชวนเด็กมาทำงานแลกเปลี่ยน ทั้งเรื่องการแสดงของเด็กแล้วก็เรื่องเพลง เพลงอาจจะร่วมเด็กร่วมแต่งด้วยนะครับ ร่วมแต่ง แล้วก็จะมีเพลง เป็นภาษาไทยเป็นภาษาชาติพันธุ์ไปด้วยนะครับ แต่ เรามาคิดอีกทีนึงว่าเพลงนี้เราจะไม่เอาทำนองเดิม ถ้าเป็นเพลงชาติพันธุ์ก็ต้องเอา ทำนองใหม่ แล้วก็ มีเครื่องดนตรีมีอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์เข้าไปด้วยนะครับ เราคงไม่ทำซ้ำจากเดิมครับ ก็จะทำงานช่วงปลายกุมภานี้ครับ เพราะว่าผมทราบข่าวมาว่า โรงเรียนปีนี้เขาจะปิดเทอมช่วงเมษานะครับ เราต้องทำให้เสร็จก่อนเมษา อ่าแล้วก็เก็บภาพถ่าย ก็ประมาณเดือนต้นมีนานะครับ ตัดต่อก็ประมาณช่วงกลางมีนาไปนะครับ แล้วก็ นำเสนอเผยแพร่ผลงานก็ช่วงปลายมีนาครับเพราะเมษาปิดเทอม อ่าปิดเทอมถ้าเปิดอีกรอบหนึ่งถ้า ตรงนี้สำเร็จอาจจะของงบเข้ามาทำอีกครับ ครับผมคงแค่นี้ครับงบประมาณก็ตั้งไว้เต็มๆแล้วนะครับสองหมื่นห้า ทั้งภาพทั้งเสียงครับ ขอบคุณครับ